ยังไงหลังนี้เป็นยังไงครับผม หลังนี้ โอ้ย หลังนี้โดนท่านผู้ชม มาฮะเรามาดูหลังหลังที่ผมรีวิวนะผม หัวปวกนี้ผมใส่ไว้อยู่ที่สามกับนะผม หลังแรกผมตรงนี้ เอ้า ท่านผู้ชมกลับกลับหาย กระเด็นไปไหน นี่ เอ้า นี่ครับผมนี่ครับผม เฮ้ยมันมายังไงเนี่ยทำไมมันดึงกลับหงายท้องเนี่ยผมเนี่ยโอ้ย โอ้โหตัวเบลอเลยนะผมนะรอยตีนนะผมนะ มีรอยขี้นะหาโอ้โหขี้เยอะเลยนะหาของผมเนี่ยเอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยฮะ ก็วันนี้ผมพามา จากการหนูนะครับผม มันกัดคันเบ็ดผมหักไปหลายคันเลยนะผมเนี่ยผมมาดูแล้วผมมันอยู่ปวกนี้ผมเนี่ย ก็ น่าจะมีอยู่ตัวหรือสองตัวมีแน่ๆครับผมเนี่ยผมมาดูผมมาดูดู โหมดแดงโคตรเยอะเลยผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าจะมีตัวอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผม เอาครับผมนี่นะโอ้ฝนก็ลงเม็ดด้วยผมเดี๋ยวผมจะ รีบลงให้เสร็จเลยผมเนี่ย โอ้โหมดแดงเยอะมากเลยผมเนี่ยโอ้ กัด นี่นะครับผมเนี่ย รอยขุดรูนะผมเนี่ย นี่ครับผม เนี่ย โอ้โหอย่างสวยครับผมนู่นนะตรงนู้นด้วยครับผมเนี่ยโอ้ หมด <laughs> นี่ครับผมโอ้โหปีนยันกล้องยันกล้องเละเทะหมดเลยผม เอาเดี๋ยวดักเลย ฝนก็ตกมดก็กัด <laughs> โอ้โหฝ่าจะเคลียร์มดได้ผมโอ้มันกัดแบบเละเทะเลยผม <laughs> อ่ะนี่นะผม ผมจัดที่จัดทางนะผมเนี่ยเดี๋ยวเหยียบดูนะผม เหยียบนี่ผมเดี๋ยวผมจะดักตรงนี้นะผมเนี่ยรูอยู่นี่ผมเนี่ย รูรอยขุดยังใหม่มากเลยนะครับผมเนี่ย รอยขุดใหม่กิ๊กอย่างนี้ได้ความครับผม เดี๋ยวผมจะปาดอย่างนี้หน่อยฮะ นี่เลยนะผมโอ้โหโดนไม่ได้เลยผมมดโอ้โห ตรงนี้เขามองได้ดักจะดักยากๆนะผมเนี่ย เดี๋ยวเขี่ยขึ้นเขี่ยขึ้นทางทางดีๆนะฮะ ถ้าจัดดีๆมันถึงจะนี่นะครับผม หนูถึงจะเข้า เข้ามาแล้วมีโอกาสโดนได้สูงอะ เดี๋ยวโอ้โหหมด โอ้โห นี่ครับผม กลับนะผม กับ โมใหม่นะผมเนี่ยนี่ครับผมอีกห้าหลังนะผมเนี่ย วันนี้ผมก็เอากับโมมาลงที่ผมโมใหม่ทั้งหมดเลยนะผม ที่ผมทำไว้นะฮะ โอ้โหหมด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงให้ดูแค่หลังเดียวนะผม คงต้องแค่นั้นพอครับผมคู่ไม่ไหวอย่างนี้ มันกัดเละเทะเลยผม <laughs> นี่นะครับผมขึ้นใส่ขี้ไต้ใส่นะผมเนี่ย ขี้ไต้ก็ใหม่เลยผมเนี่ย บีบมาครับผม อ่ะขึ้นกลับผม กลับใหม่กิ๊กเลยผมเนี่ยเพิ่งทำมาใหม่เลยนะ <laughs> นี่ฮะ ขึ้นเรียบร้อยผมอ่า จุดนะผมขี้ไต้จะใหม่ไม่ใหม่ขนาดไหนจะจะใหม่หรือจะเก่าจุดนะผม เพื่อความหอมนะผมเนี่ย อ่ะเรียบร้อยครับผมเนี่ย จุดเสร็จ แล้วก็ กลับนี่ตั้งไว้หมิ่นแล้วผมเนี่ย ผมจะวางอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม วางเสร็จแล้วผูกนะผมเนี่ย เพราะว่าบางทีถ้าเผื่อกลับโดนเผื่อ โดนแล้วไม่ตายเนี่ยเขาดิ้นได้ครับผมเนี่ย นี่เลยผมอย่างเงี้ยสวยงามผมเนี่ย ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะดักไว้ หัวนะหัวหัวปวกนี่สักประมาณสัก สามสามกลับนะครับผมเดี๋ยวผมขอดักเองครับผมผมต้องคงต้อง สู้รบกับมดอีกพักใหญ่เลยผม <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดักครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอน ก็จริงๆแล้วผมผมต้องมาดูคืนนะแต่ถ้าฝนตกผมก็คงจะไม่มาแล้วครับผมก็ทีเดียวเช้าเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผม
ตอนนี้ประมาณสักสองทุ่มผมผมพามายามหนูด้วยกันนะ <laughs> เราก็มารับชมกันเลยว่าจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะผม วันนี้ลงกลับไปสิบหลังนะผม ไปครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับผม นะ หลังแรกของเรา หลังที่รีวิวจะอยู่หลังสุดท้ายสุดเลยครับผมดูหลังนี้นะฮะ หลังนี้ เอ้าท่านผู้ชม กลับผมหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้ว นี่ผมขี้ไต้ผม ขี้ไต้ผมอยู่นี่ กลับ กลับหาย โอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้รอยกัดนะผมเนี่ยดูผม เอ้าหายไปไหน นี่อุ้ยนี่ไง เจอแล้วหูย บัลเลอร์บัลเลอร์เอ้า นี่นะนี่นะโอเคเดี๋ยวดูเลยนะ โอ้โห หลังแรกทำไมกระเด็นเข้ามาขนาดนี้แล้วผมเนี่ยฮะโอ้ย โอ้เชือก เชือกผูกกลับผมหลุดเลยนะผมเนี่ย <laughs> ผมผูกกลับหลุดโอ้ โอ้โห นี่ฮะ ดูตัวโอ้ย โอ้โหอย่างใหญ่อย่างใหญ่นี่ฮะ โอ้ตัวมันโอ้เกินครึ่งโลผมเนี่ยโอ้โหสวยงามสวยงามอ่ะนี่นะครับผม โอ้แต้มแรกแต้มแรกโอ้เหลือแต่ขี้ไต้นะผมเนี่ยโอ้สวยงามสวยงาม เอา ขี้ไต้ผมอยู่นี่นะเอาละเอาละ อ่ะ โอ้โหสวยงามสวยงามเลยอย่างนี้ เอา สวยงามแต้มแรกแต้มแรกโอ้โหหลังแรกครับ ได้ความเลยครับผมเนี่ย เอา โอ้ยังยังไม่ถึงหลังที่ผมรีวิวนะผมเนี่ยหลังที่ผมรีวิวอยู่หลังสุดท้ายนู่นเลยนะผมเนี่ยยังอีกไกลครับผม รอบนี้ผมเดินประมาณเกือบเกือบกิโลเลยผมเนี่ยดักสิบหลังนะผม ดักสิบหลังไปเกือบกิโลเลย <laughs> ไกลจัดนะผม หาที่ดักยากฮะ นี่นะผม เรียบร้อยครับผม เรามาดูทุกครั้งนะผมให้จุดทุกครั้งนะฮะ ขี้ไต้จะให้หอมตลอดนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวดักด้วยกันนะผมเนี่ย ตรงนี้เมื่อเย็นนี้ผมดักตรงนี้นะผมเนี่ย สวยงามเลยนะฮะ นี่ผมรอยกัดนะผมเนี่ย รอยกัดอย่างนี้ มีตัวแน่ๆเนี่ยครับผมผูกไว้ผมผูกกับหญ้าไว้นะผมเนี่ย <laughs> ยังหลุดเลยผมเอ้า โอ้โห สวยงามสวยงาม นี่นะผม อ่าแต้มแรกแต้มแรก ดูหลังต่อไปฮะ อยู่ข้างหน้านี้ครับผม เฮ้ย ทำไมกลับผมเป็นเงี้ย เอาท่านผู้ชม เอ้า เฮ้ยมันมายังไงเนี่ยทำไมมันดึงกลับหงายท้องเนี่ยพวกผมเนี่ยโอ้ย โอ้โหตัวเบลอเลยนะผมนะรอยตีนนะผมนะ มีรอยขี้นะหาโอ้โหขี้เยอะเลยนะหาของผมเนี่ยเอ้ย เอา เดี๋ยวผมจากการเดี๋ยวผมขอดักใหม่ฮะเดี๋ยวผมขอจุดไว้ก่อนนะผม ฝั่งนี้เป็นไงครับผมเนี่ย ฝั่งนู้นนะผม เอ๊ะ กับผมมันแลยังไงครับผมนะ สายตึงเพี้ยเลยผม ตรงนั้นเลยนะผมตรงไฟผมนะเอาเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผม เอ๊ยยังไงยังไงยังไง มีโดนไหมครับผม ยังไงครับ หืเอ้า ท่านผู้ชม ไม่โดนเฉยอะเอ้า ยังไงครับเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะผมมีโดนกันบ้างไหมนะ แต่รอยอืมหรือรอยเมื่อเย็นนี้ผมทำ แลเปียกๆนะผม เดี๋ยวดูด้วยกันนะ ไม่โดนได้ยังไงอ่ะ ไม่น่าพลาดนะ มีหนูจริงๆครับผมเนี่ย นี่ฮะ มีรอยขนหนูติดครับผมเนี่ย อืม หนูมาดึงครับผมเนี่ย แต่ไม่ติดเฉย มาฮะเรามาดูหลังหลังที่ผมรีวิวนะผม หัวปวกนี้ผมใส่ไว้อยู่ที่สามกับนะผม หลังแรกผมตรงนี้ เอ้า ท่านผู้ชมกลับกลับหาย กระเด็นไปไหน นี่ เอา นี่ครับผมนี่ครับผม เอา นี่ไงท่านผู้ชมคุย เบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์ เอา นี่นะโอ้ย โอ้โหยังสวยยังสวยอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องฮะ มดก็เยอะ <laughs> นี่นะ โอ้โห บิ๊กบิ๊กเป้งบิ๊กเป้งอีกแล้วครับผมโอ้ย โอ้โหเต็มเต็มครับผมวันนี้เต็มเต็มโดนเต็มเต็มครับผม โอ้ขี้ไต้ผมอ่ะ <laughs> ขี้ไต้ผมก็เด็นหายไปทางไหนอีกแล้ว เอ้ย เอา โอ้โหแต้มที่สองครับผมค่ำคืนนี้นะผม เอา เดี๋ยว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  จัดการเลยฮะโอ้ย นี่ครับโอ้ย สวยงามสวยงามโอ้มดมด เออเอานี่นะฮะ อู้ สวยงามเลยสวยงามเลย โอ้โห นี่ครับเอาแต้มสองแต้มสอง อีกสองหลังนะ ขี้ไต้ผมก็หาไม่เจอด้วยผมโอ้ผมประมาทไปหน่อยครับผมเนี่ย เราไปดูด้วยกันนะผมเป็นยังไงผม หลังนี้หลังนี้ยังอยู่ผมเนี่ย โอ้ดงนี้ดงมดจริงๆเลยผมเนี่ยไปดูอีกหลังฮะ มีไหมเอ่ย จะโดนกันบ้างไหมนะผม หุยท่านผมท่านผู้ชม โอ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ เนี่ยหลังหลังที่ผมรีวิวนะผมนะท่านผู้ชม โอ้ยหลุดหลุดเฉยอะ โดนไหมเนี่ย เหมือนเข้าหลังกลับเพราะผมเนี่ย เหมือนมาหลังกลับเพราะผม โอ้ ดีดไม่โดนเฉยเลยอ่ะ อดเลย เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอจุดครับผม ค่ำคืนนี้ก็โดนอยู่สองตัวนะผมก็ หลังสุดท้ายก็ไอ้หลังที่ผมรีวิวไว้ไว้นะครับผมหนูมาหลังกลับครับผม แม่พลาดท่าครับผมผมกะว่ายังไงหนูน่าจะมาอยู่หน้ากลับนะผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ชันนะผมแต่หนูกลับปีนมาหลังกลับผมดีดไม่โดนนะผมนะฮะ เอาไม่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนตอนช่วงเช้าอีกทีผมว่าจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะก็ค่ำคืนนี้ผมก็มีแล้วผมเนี่ย ค่ำคืนนี้มีแล้วนะผม มีสองแต้มแล้วนะผมเนี่ยโอ้แต่ไซส์สวยเลยผมเนี่ยโอ้ งาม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 อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงเช้าอีกทีนะครับผม โอเคครับ
ตอนนี้ประมาณสัก <laughs> หกโมงครึ่งผม แดดมาเร็วมากเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูหนูด้วยกันนะผมว่าจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะผมเช้านี้นะเมื่อคืนนี้ได้ไปสองตัวผมเช้ามาจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะผมไปฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับผม ก็ดูหลัง แรกที่เมื่อวานนี้เราได้ไปนะผม หลังนี้เป็นไงนะ หลังนี้ หลังนี้ยังอยู่ผมเมื่อคืนนี้ได้ไปแล้วนะ ไปผมเดี๋ยวเราไปดูหลังเข้าไปอะ มาดูหลังนี้กันบ้างฮะ เป็นยังไงหลังนี้เป็นยังไงครับผม หลังนี้โอ้ย หลังนี้โดนท่านผู้ชม อ้าว โดนครับโดนครับโดนครับ อ้าว โอ้โห แต้มแรกตอนเช้านะครับผม อืมนี่ครับ โอ้ย สวยงามสวยงาม อ่ะ เอาไปครับผมไปฮะโอ้โหมีมดไหมเนี่ยมี <laughs> อ่ะไปฮะ หลังที่สี่เมื่อคืนนี้ ขี้ใส่กลับด้วยนะผมแม่อย่างแสบ ดึงกลับลากหนีไปฮะเช้ามาโอ้โห ไม่โดนนะผมเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่างแสบไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังที่ห้า ดูหลังที่เจ็ดกันนะผม หลังที่เจ็ดเมื่อคืนนี้ดีดนะผมเนี่ย ดีดแต่ไม่โดนนะผมนี่กลับยังอยู่เหมือนเดิมอะเอาโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บฮะเดี๋ยวเราไปดูหลังตรงที่เรารีวิวไว้ผม นะ อ่านี่นะครับผม หัวปวกนี้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ก็ เมื่อคืนนี้ <laughs> มีอยู่สามกับขี้ไต้หายไปอันหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ตอนเช้าผมเหลืออยู่สองกับ <laughs> จะมีตัวโดนกันอีกหรือไม่ฮะ <laughs> กลัวมันจะเข็ดนะผมเมื่อคืนนี้มันเข้าหลังกลับผมแล้วกลับมันดีด ไม่แน่ใจเลยไปเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกัน จะมีกันอีกไหมนะฮะ เราลุ้นลุ้นหลังแรกเลยกันเลยผม หลังแรกของเราหลังแรกของเรายังอยู่ข้างบนนะผมเนี่ย เหมือนเดิมครับผม เนี่ย ผมย้ายกลับเอามากลับนะผมเนี่ยกลับนี้ เมื่อคืนนี้ที่โดนนะผม ไป ยังเหลืออีกหนึ่งหลังอะ เดี๋ยวดูด้วยกัน เดี๋ยวเราลองลุ้นด้วยกันนะผม จะมีไม่มีนะ เมื่อคืนนี้ดีดไม่โดนนะผมเช้า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ว้าย อยู่เหมือนเดิมครับผมเนี่ย รู้ครับผมเนี่ย ไม่ออกมาแล้วฮะเนี่ย พลาดอย่างแรงเลยผมเนี่ย ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวต้องรอให้เขาลืมๆนะผมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาจัดการใหม่ฮะผม <laughs> อ่ะ โอเคเลย อ่ะไปเราสรุปหนูด้วยกันนะผม
สรุปเช้านี้นะครับผมโอ้โหนี่ฮะ รอยเขาเอาหอยมากินนะผมเนี่ย รอยยังใหม่ๆอยู่เลยเหรอปวกนี้หูปวกนี้นี่หนูไม่ได้มีตัวเดียวนะผมเนี่ย มี ต้องมีเยอะเยอะเยอะกว่านั้นแน่นอนนะผมเนี่ยอ่ะโอ้โหนี่ครับผม ช่วงเช้านะผมฮะก็มีแต้มให้รับชมอยู่หนึ่งแต้มนะผม อ่าก็ยังดีครับผมเมื่อคืนนี้เราได้กันไปสองแล้วนะเช้าก็ยังได้อีกหนึ่งแต้มนะผมก็ค่ำคืนนี้ก็ได้ไปทั้งหมดสามแต้มนะผม เอาโอเค ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม